สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟ MyPex นะฮะ ในมินิเกมที่ชื่อว่า The Bridge นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า ผมว่านะผมก็เล่นเลือกเป็นสายไอ ที เอ็น ที นะฮะนะมินิเกมนี้นะครับนะเดี๋ยวเราทุบมันนี้แป๊บนึงนะ โอเค แล้วทำไมไม่ได้ ที เอ็น ที เนาะ ไม่รู้เลยไอไม่มีไอเดียนะครับ no idea เดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะครับเดี๋ยวให้พวกนั้นมันครับให้ดีกว่าให้พวกครับโต๊ะครับหน่อยสิ เร็ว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 ด่วนจีอ๋อนี่มันครับแล้วโอ้โหเพชรเพชรเพชรโอ้โหอย่างอย่างนี้มันต้องถอน เดี๋ยว <laughs> อย่าแย่งนะอย่าแย่งอือหือไอ้เบรอเอ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งอือหือมันแย่งไปเม็ดหนึ่งครับ ขอบคุณมากขอบคุณที่ไม่ช่วยอะไรเลยโอ้นี่โอ้โหตั้งสามเม็ดครับ ตรงนี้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  <laughs> อยากได้เนาะไอ้บ้านี่รีบออกไปเลยแกขโมยเพชรฉันนี่อย่างนี้แล้วกันครับโอเคผมรอเก็บข้างล่างรอเก็บข้างล่างดูซิดูซินั่นไงโอ้โหหล่นมาสองดอกเก็บเก็บเก็บไปดอกหนึ่งแล้วเอาอีกอันหนึ่งละไอ้นี่เก็บอีกแล้วล่ะไอ้บราแต่ว่านั้นก็ช่างมันเถอะครับปล่อยมันไว้ <laughs> ไม่อยากไปขุดละอืมเดี๋ยวเรามาครับ pickaxe กันนะฮะณจุดๆนี้นะครับมินิเกมนี้ก็ผมเคยเล่นให้ดูแล้วเนาะก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะฮะเล่นให้ดูนานแล้วกับคุณพีนะครับตอนนั้นชนะด้วยสิโอ้โหรอบนี้ไม่รู้จะชนะไหมเนี่ยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะนะจ๊ะโอเคเนาะนี่นี่นี่อย่างนี้แล้วกันเพชรสองก้อนผมคิดว่าก็น่าจะพอเพียงสำหรับการทำดาบแล้วนะฮะตอนนี้อีกหนึ่งก้อนจะเป็นอะไรไป <laughs> ไอ้นี่ก็วางพร้อมกันเลยดักข้างล่างแป๊บโอเคโอเคเพชรอ้าวหายไปกับลม <laughs> โอ้ไม่น่าเลยโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาขุดเหล็กทำไมมืดจังวะไม่เป็นไรครับขุดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นละอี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 ได้นะ what the fuck เออนี่ไงก็มีครับไอ้นี่อยู่นี่หว่า มองไม่เห็นปะโถเอ้ยคนถ่ายคลิปนะเขามองไม่เห็นนี่อย่างนี้แล้วกันครับโอเคก็อย่างที่ว่าแหละก็ขุดแร่นะฮะให้ได้ทรัพยากรครบทำกรงทำเกาะให้ตัวเองนะฮะนะครับพอเวลาตรงนี้หมดก็ไอเขาเรียกว่าอะไรนะต้องเอ่อเอ่อออกไปต่อสู้นะฮะแล้วก็ทีมไหนเหลือเป็นทีมสุดท้ายทีมนั้นชนะแหละเนาะโอ้โหไอ้นี่ไอ้สีชมพูผมคิดว่ามันน่าจะโหดอยู่นะก็คือแบบมันมีผ้าคลุมที่หลังผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะโหด <laughs> เออมันมีแค่มีแค่ผ้าคลุมก็ไปว่ามันโหดแล้วอืมไม่รู้สิ I don't know นะแต่ผมจะตามมันไปดีกว่าจะว่าไปแล้วรู้สึกแบบว่ามันจะโหดมากครับอืมประมาณนั้นไอ้พวกนี้ก็รอแต่เจโดไม่เป็นไรเอ่อผมต้องหาเหล็กทำชุดเกราะผมให้ครบนะเหล็กไปไหนหมดเนาะแถวนี้ไม่มีอะไรผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะถ้าผมแพ้ก็อย่าว่าผมเลย ถ้าถ้าผมชนะนี่ทีมพาชนะทั้งนั้นครับนะ อืมไม่ได้ชนะด้วยตัวเองเลยนะ <laughs> เฮ้ยแต่ก็มีส่วนร่วมนะก็มีส่วนร่วมนะเออจริงไหมจริงไหมอืมถ้าไม่มีเรา ทีมอาจจะแพ้ก็ได้นะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นไงแต่ก็มีส่วนร่วมไงเข้าใจไหมอืม งั้นเดี๋ยวเรายืมโต๊ะคราฟเขาแป๊บอ่ะผมมีทริคอีกอย่างหนึ่งนะง่ายๆกับมินิเกมบ้านนี้นะฮะก็คือ <laughs> ถ้าเกิดคนกำลังคราฟดาบเพชรที่ไอไอโต๊ะของเราใช่ไหมอันนี้เราไม่สามารถทุบของคนอื่นได้นะฮะเดี๋ยวผมทุบให้ดูแต่ถ้าเจ้าของมาทุบตอนเราคราฟอยู่ครับ เพชร ที่เราจะคราฟดาบเพชรมันจะเด้งไปหาไอ้คนคนนั้นเลยนะฮะเป็นอะไรที่เซ็งมากนะ <laughs> เป็นอะไรที่โชคร้ายเนาะ โอเคระเบิดตรงนี้ไหมอะไรพวกระเบิดตรงนี้เหรอเราจัดให้ สองดอกไปเลยไหม หืม มีอะไรบ้างดูสิ โอ้ยระเบิดด้านบน ไม่มีอะไรเลยแหละ <laughs> อู้เล็ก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 นี่ขอแล้วกันพวกเราระเบิดได้นายอย่ามาแย่ง นะ จะเห็นว่าเมื่อกี้ไอ้นั่นมันเก็บไม่ได้นะครับเพราะผมเป็นคนระเบิดนะครับไม่ใช่ไอ้นั่นระเบิดมันก็เลยเก็บไม่ได้นะเนาะ นะ คือ คือมันจะมีเวลาให้เราเก็บอยู่นะครับแบบไม่ให้พวกนี้มันโดนะแต่ว่าถ้าเป็นเพชรนี่ผมไม่แน่ใจ <laughs> เมื่อกี้ไอ้นั่นยังได้อยู่เลยผมก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจกับระบบมันนะ แต่ก็เป็นมินิเกมที่ผมชื่นชอบมากแต่ก็แพ้บ่อยมากเช่นกันนะฮะ <laughs> เป็นอะไรที่เซ็งนะอืมแล้วก็อาหารล่ะอาหารเอออาหาร ลืมไปเลยว่าเคยมีหมูนี่ไง น้องหมูแก๊บ น้องหมูแก๊บอ่ะขอหน่อยอ่ะเราต้องไปตรงกลางนะฮะสะพานจะต่อนะครับแล้วก็อันตรงกลางตรงนู้นอันสีฟ้าครับไปปุ๊บโดนลุมกระทืบเลยนะเออตรงกลางตรงนู้นครับมันจะมีกล่องให้เปิดนะฮะเราจะได้ของโหดด้วยนะครับนะเราต้องไปตรงนั้นแหละเนาะเป็นอะไรที่แจ่มแต่ว่าผมไม่รู้ผม no idea เลยตอนนี้มันด่านใหม่ด้วยครับผมไม่เคยเล่นด่านนี้ด้วย นะผมแพ้อย่าว่าผมเลยนะอีอี <laughs> อีอีด้วยนะ เออเล็ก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 นายพลาดแล้วพวกเราขอแล้วกันนะเออไอ้นี่ชอบแย่งปะโถเอ้ย นี่อย่างนี้แล้วกันพวก นายนี่มันชอบโดโดได้จิตได้ใจจริงๆไอ้สตีฟออกไป <laughs> มันจะโดหมดเลยล่ะ เอาเตาเผาผมอยู่ไหนเนาะตรงนี้ใช่ไหม โอเค นี่ครับใส่เข้าไป ระเบิดที่มีขุดหลุมเองเลยทั้งนั้นไม่ต้องลงเหมืองเองนะครับขุดเองเลย แล้วจุดจุดนี้ โอ้โหนี่โอ้โหเพชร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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งระเบิดโอเคเพชรจะหายอ๋อโล่งผมนี่โล่ง โอ้โหถ้าระเบิดอีกครั้งนะผมว่าเพชรหายเลยครับอือหือเสียดายของไอ้บ้าเอ้ย อือหือโยนระเบิดไม่ดงไม่ดูเลย บ้ามากครับเป็นอะไรที่บ้ามากเราใส่ชุดเกราะเพชรก็หรูแล้วครับ <laughs> เฮ้ยชุดเกราะเหล็กพูดผิดเออชุดเกราะเหล็กก็หรูแล้วนะ ถ้าเกิดได้เพชรมาเจ็ดก้อนผมอาจจะทำ เออกางเกงเพชรก็ได้นะแต่ถ้าได้แปดก้อนจะดีมากนะจะขอบคุณมาก แต่ไม่เจออะไรเลยครับอืมเพชรหมดแล้วตรงนี้ แล้วมีอาหารให้เราปะ เอาเมื่อกี้ผมว่าผมฆ่าหมูเก็บอาหารอยู่นะ แต่มันไปไหนหมดแล้วเนาะ ไม่รู้ครับ เอาวัวตัวนี้แล้วกัน พยายามอย่าตกนะฮะ พยายามอย่าตก เพราะว่าเวลาเราตกเราอาจเสียของได้เนาะ โอเค ผมจุดระเบิดตรงนี้แล้วกัน อู้ขึ้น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  โอเค ตูมสิ นั่นแหละครับ เจอเหล็กอีกแล้วจังหวะนี้ ขอโดนเลยแล้วกัน ชุดเกราะเหล็กทั้งตัวก็น่าจะโอเคแล้วครับ นะ ถ้าเกิดได้เกราะเพชรด้วยจะดีมากนะ อ่า ผมแนะนำนะฮะ ให้บุกตามคนเก่งๆเขาบุกนะครับ ไม่แนะนำให้บุกเดี่ยวนะฮะ ถ้าไม่งั้นนี่น่าจะมีเหลืองกันแน่นอนนะฮะ นะครับ <laughs> แต่ก็จะบุกเดี่ยวก็ได้นะ ก็คือแบบยังไงล่ะ เออ บุกเดี่ยวก็โซโล่เดี่ยวก็ เออ ก็เท่ดีนะ <laughs> ยังจะเท่อีกเหรอ <laughs> ไม่รู้ครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น แบบไปบุกแล้วไปหลอยหลังไอ้คนที่มันกากๆนะ เออ แล้วจากนั้นก็เรียบร้อยเสร็จเรา อะไรประมาณนี้ อืม เป็นพวกรักไก่อะไรประมาณนั้นนะฮะ ไหนดูสิ ผมครับเตาเผาเพิ่มแล้วกันเนาะ โอเค เหล็กผมไม่ค่อยมีด้วย บ้ามาก โอเค เผาวันนี้แล้วกันนะ เผาไป เผา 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 อยากกิน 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 ถ้ามันมีเห็ดให้คงจะดีเนาะ อืม ผมขุดหลุมเอาเองแล้วกันนะตรงนี้ โอเคครับ รอระเบิด มีเหล็กไหม ขอบคุณมาก เหล็กไม่มีเลย ไอ้สตีฟนี่มันกะแต่จะโด้เว้ย โอ้นี่ นี่แล้ว ขอบคุณสตีฟที่ช่วยขุด อือหือ แกนี่มัน โอ้ยบ้า <laughs> จะแย่งกันไปไหนวะเนี่ย วันนี้จะได้ไหม ฮะ นี่อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน โอ้โห มันแย่งกันครับ มันไม่ให้กันขุดเลย นี่แบบขาดแคลนกันขนาดนั้นเลยเหรอ ขาดแคลนก็ไปขอเขาอยู่ซิ <laughs> มันคนละแคน <laughs> ยังจะเล่นอีก โอ้โห เออ เออ นี่ครับ ดูมันไปยืน มันไม่โดน damage เลย แต่เราโดนไงครับ ผมก็เลยต้องหลบไง เข้าใจปะ อืม ประมาณนั้น เดี๋ยวอย่างน้อยก็ขอกางเกงใส่แล้วกันนะ สะพานจะต่อในอีกสองนาที โอ้โห ยังไม่ได้หมวก ยังไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้หมวก ยังไม่ได้รองเท้าเลยครับ เดี๋ยวเป็นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดไม้เพื่อที่จะไอ้นั่นก่อนแล้วกันนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ทำเป็นสติ๊กทำดาบเพชรครับ แล้วก็ทำแจกเพื่อนด้วย เพราะว่าผมมีสองอัน ผมว่าการทำแจกน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่า โอ้โหเหล็ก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 นี่ลงไปโดเลย โอ้โห เอ้ย ไอ้บ้านี่มัน โอ้ย นายนี่มันบ้าได้ใจมากพวก สารเลวมาก สตีฟล่ะ ใช่ หน้าตาเหมือนสตีฟอีกแล้ว โอ้โห มันโดไปครับ ขอบคุณ นายนี่มันสารเลวได้ใจจริงๆเลยเว้ย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าน่าจะพอเพียงหรือเปล่าวะห้าอันก็ได้หมวกอันหนึ่งเนาะ โอเค ผมจะทำดาบแจกก็แล้วกันนะ ส่วนมากไอ้พวกที่มันแบบชอบโด้ของคนอื่นเนี่ยแหละครับ มันเป็นพวกที่เล่นค่อนข้างจะเก่งนะฮะ อ่า เดี๋ยวลองดู ลองเอาดาบให้มันดู ไอ้พวก เอานี้ไป เออ เอาไป อืม อืม โอ้โห ให้เพชรมาก้อนเดียวเองแหละ ให้เอาให้เอาไปทำอะไรเนี่ย ให้เอาไปเชิดชูเกียรติหรือไง เดี๋ยวให้ไอ้พวกคนมันโหดๆดีกว่าครับ ไหนวะ ไอเสื้อสีชมพูมันไปไหน หรือมันออกเกมกันหมดแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตอนตอนตอนนี้ผมอยู่สีไหนวะ สีเหลือง โอ้โห สีเหลืองเยอะสุดครับ โอ้โห ได้เปรียบละมึงเอ้ย นัดนี้ บอกเลยว่าเตะเข้าแน่นอน <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ฟุตบอลเว้ย อะไรเนี่ย โอเค ไปเลย ไม่ต้องห่วงครับ ระเบิดไม่โดนเพื่อน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องอะไรมาก ไม่มีอะไรเลยล่ะ ไอ้ที่มันเล่นโหดๆอยู่ไหนวะ ไอ้เสื้อสีชมพูนะ มันออกแล้วล่ะ คือเกมนี้มันเข้ามันออกได้ครับ นะ ก็ถ้าเกิดทีมไหนออกเหลือน้อยสุดก็เสียเปรียบสุดแล้วครับ ตอนนี้ทีมผมอยู่เต็มร้อยนะฮะ เต็มร้อยนะ เต็มร้อยแต่ไม่รู้ว่าทีมจะ work ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะฮะ จุดๆนี้ก็รอดูกัน โอเค ห้าอันทำหมวกได้ อะ ทำหมวกไป ผมขอเหล็กสี่อันได้ไหม เฮ้ย สตีฟพวกมีเหล็กสักสี่อันไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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 ใครอยากได้เพชรเอาไปเลย เราไม่ต้องการ I don't need it เอ่อ เอาไปแชร์กัน แชร์ แชร์ของกันครับ สะพาน เอาสะพานต่อแล้วนี่หว่า โอ้โห ดูนั่นสิครับ มันต่อลงมาแล้วครับ สะพาน จี จี ครับ ผมต้องการรองเท้าครับ ไม่มีรองเท้าให้เราเลยล่ะ ขอบคุณมาก ที่จริงเผาทองทำเป็นรองเท้าก็ได้นะ แต่ว่าทองมันพังง่ายเนาะ บ้าโอ้ย บ้าโอ้ย เห็นไหมครับ มีเกาะใส่ดีกว่าไม่ได้ใส่อะไรไปบวกครับ โอเค ยัดเข้าไป ใส่เข้าไป เผามันเข้าไปครับ เอามานี่ อ่ะ เผาอย่างด่วนเลย ขออย่างด่วนนะ โอเค ทีมเรามีเก้าคนเลยล่ะ โอ้โห โคตรได้เปรียบนะ ได้เปรียบด้านกำลังพลครับ แต่ว่าดูดิ มันไม่ใส่เกราะกันเลยล่ะ ไอ้พวกบ้านี้ ใจเย็นพวก อ่ะ จุด จุด จุดระเบิดช่วย เอา โอ้โห อุ้ย ให้เพชรเราละพวก ขอบคุณ ขอบคุณ thanks อืม ขอบคุณมาก อืม โอเค ผมไม่ต้องใช้ ไอ้นั่นแหละ โอเค ไป พร้อมรบไหมพวก พร้อมรบเปล่า อ่า นี่ พร้อมรบไหม พอละ พอละ ไม่ ไม่เอาแล้วพวก ไป เราไปกันเถอะ ไอ้ที่มันให้ผม ใช่ ผมให้ดาบเพชรมันครับ มันก็เลยใจดีกับผมคืน แล้วไอ้นี่มันรู้สึกว่ามันเล่นเก่ง แล้วทำไมมันไม่ใส่เกราะกับเขาวะ ไอ้บ้าเอ้ย หรือมันจะรอไปรู้ตรงกลาง อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า มันจะไปฆ่าทีมข้างๆ แล้วเก็บของ อ๋อ โดยให้เพื่อนมันนำเหรอ โอ้โห ความคิดที่ไม่เร็ว แต่นายเสี่ยงตายมากพวก นายมันบ้าได้ใจจริงๆ อืม โอ้โห บวกกันแล้วครับตรงนู้น บวกกันแล้ว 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 ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ทีมเราไปแล้ว อย่าเดินตกเป็นนั้นพอครับ ตกแล้วไม่มีโอกาสแก้ไขใหม่ โอเค ไม่โดดแล้วกัน โอ้โห แอปเปิ้ล โอ้โห จังหวะนี้ <laughs> เอาไว้กินสิครับ รออะไร โอเค พี วี พี ต้องมาครับ จังหวะนี้ พี วี พี ต้องมาครับ นี่ครับ เรียบร้อย เฮ้ย ระเบิด ตูม โอ้โห ของหาย <laughs> เป็นอะไรที่เซ็งมากนะ โอเค อย่างน้อยผมก็จัดการไอ้หมอนั้นได้ เฮ้ยเฮ้ยว่าจังไดล่ะ ว่าจังไดอื้อหืออื้อหือขอของเกงเพชรแล้วกันพวก นี่ไงตายไปซะ โอเค กางเกงเพชร อุ้ยคุณลงแบบนี้ โอเคครับ ได้กางเกงเพชร ขอบคุณ ขอบคุณ <laughs> สตีฟนายจะโล่อีกเหรอ <laughs> ใจเย็นพวกนะ โอเค ว่าจังไดว่าจังไดเมื่อกี้ผมกดบล็อกไปเพื่อที่จะ test เสียงนะฮะว่าเสียงมาไหมผมรู้สึกมันเงียบๆยังไงไม่รู้ปะโถเอ้ย โอเค โอ้โหเดี๋ยวตอนอย่างนี้ก็ได้เหรอ อันนี้ก็ได้อีกแล้วเหรอโอ้โห ขอบคุณทีมผม เดี๋ยวนะ สี่คน เหลือสี่คนครับ สตีฟไปทางไหนพวก <laughs> สตีฟไปทางไหน มีอาหารไหมมีอาหารไหมอ่ะอาหาร อาหาร โอเค โอเค แชร์กันครับ แชร์กัน โอเค เราจะไปไหนดี ไอ้พวกนั้นมันลอยไปแล้วพวก เรา เรา เราไม่รู้จะไปไหนแล้ว ให้เรานำเหรอ นายไว้ใจเราเหรอ บ้ามาก ชิบหายละ ให้ผมนำ สตีฟไปกลางกันนะ นายหน้าเหมือนสตีฟดีพวก เราเรียกนายสตีฟแล้วกัน อีอี โอเค มีใครอยู่กลางไหม โอ้โห โอ้ทีมเรานี่หว่าปะโถเอ้ยทำให้ตกใจไอ้พวกบ้า เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา เอา เอานี่ไป เอานี่ไป เอา เอานี่ไป เอานี่ไป เออเออเอาไป เฮ้ย มาเก็บของก่อนดิวะ มัน มันหัวร้อนไปไหนวะไอ้พวกฝรั่งนี่ บ้ามากครับ นี่กะจะแย่งคิวกันหมดเลยใช่ไหม โอ้โห พวกนายนี่มันโหดสัตว์ยิ่งกว่ารัสซีเรียนะ อะไร อะไรเนี่ย อะไร อื้อหือผมนี่เอาระเบิดยัดก่อน <laughs> ผมนี่เอาระเบิดยัดเลยมันอะไรเมื่อกี้ ฮะ ใครขุดอะไรนี่เรียบร้อยไหมล่ะ ไม่ ไม่ เอ้า แล้วไอ้พวกบ้านนั้นไปไหนกันหมด ของตรงกลางก็หมดแล้วครับ ของเด้งเข้าตัวผมหมดแล้ว โอ้โห มันจะโหดไปไหน ไอ้เสื้อสีชมพูเมื่อกี้ ตามไปสิครับ อยากไปบวกมาก โอเค ตามเขาไปครับ เขาโหด เขาโหด เราต้องตามเขา โอ้โห ไปบวกสีเขียวแล้วครับ ตอนนี้จังหวะนี้ โอ้โห ระเบิดทางด้วย ขอบคุณ ไอ้พวกบ้าเอ้ย กำลัง support ไปไม่ได้นะเนี่ย <laughs> สตีฟ เราไปไม่ได้พวก <laughs> ได้ต่อไปสิ ได้ต่อไปสิ ต่อไปสิ ต่อไป โอ้ย สีเขียวมา สีเขียวมา สตีฟ ช่วยกูหน่อย สตีฟ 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 ช่วยกูดิ โอ้ย สตีฟ โอ้ โอ้ สตีฟ กูจะตาย เร็ว สตีฟ help me please โอเค มีเพื่อนเรามาช่วยแล้ว โอ้ God เลือดผม เลือดผมจะหมดแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห โอ้ สตีฟนำไปเลย นายนำไปเลยพวก ข้อหาไม่ช่วยเรา โอเค <laughs> เพื่อนเราก็โหดเหมือนกันนี่ถ้าไม่มีเพื่อนผมก็มองเด้งนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห มันมีคนวิ่งไปทางนี้ ผมต้องลัดทาง นี่ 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 อย่างนี้กัน อื้อหือ ตกไปจ้า ตกไหม โอเค น่าจะตกแล้วนะ นะฮะ โอเค ไปเลย ต่อพวกต่อยาวไปครับ ยาวไป จังหวะนี้ โอเค เหลือคนเดียวใช่ไหม เหลือคนเดียวใช่ไหม มันอยู่ตรงใส ว่ามาเลย มันอยู่ใส มันแอบใต้เมืองเหรอ พวกนายรู้ได้ไง พวกนายแฮกใช่ปะ ตั้งแต่ลอยได้แล้วนะไอ้พวกบ้านี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวติดติด ฮะ ฮะ พวกนายรู้ได้ไงว่ามันอยู่นี่ อ๋ออ๋อมีเข็มทิศเหรอ เขาไม่ได้แฮกโถ่เอ้ยเขาเซียนเข้าใจไหม เขาเซียนมันเรียนมาเขาทำเซียนมันเรียนมา อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันติดอะไรวะเนี่ยมันติดวัดเดอะ โอเค <laughs> นี่นี่เป็นการตอบแทนพระคุณที่เราให้นายใช่ไหมพวกเออเอากลับไปเลย อะไรของพวกมันวะเนี่ย ฮะไม่ใช่มันอยู่ข้างบนเหรอเพื่อนพวกนายมาอยู่อะไรข้างล่าง อืมโอเคจะเป็นสาย support แล้วกันนะ โอ้ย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  เอาเอาเอาระเบิดไหมพวกเราสายระเบิดนะเดี๋ยวเราระเบิดให้ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงใครสู้ สู้กันข้างล่างแล้วแหละ อ้าวมันบวกกันแล้วครับผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวเอ้ามันฆ่าเพื่อนเราครับชิบหายแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนตรงนี้ใช่ไหมโอเคไปกันเลยเอา ติดเฉยเลย ไอ้บรามันลงไปนู่นแล้ว ตามมันไปตามมันไปไปฆ่ามันไปทะลุทะลวงมัน No one can find me what the fuck ฮะสีฟ้าอีกล่ะยังเหลืออีกล่ะ โอ้กอด เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปสิสตีฟนายหยุดหาพี่ โอ้โหมีซุปเห็ดพิทักษ์โลกเฮ้ยเราก็มีนี่ฝา โอเคมาหน่อยแล้วกัน โอเคไหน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 ช่วยดิช่วยดิช่วยดิเอออย่างน้อยก็ได้ทุบไปหนึ่งดอกแหละ <laughs> ได้ยินเสียงมันเจ็บอยู่ อะไรไอ้สีฟ้านั่น no one can find me ได้เลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วสตีฟอยู่ล่างนั่นนะ <laughs> ไม่ต้องขึ้นโอ๊ยติดอะไรวะเนี่ยอ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอุดอย่าอุดไอ้บรา โอ้โหจะขึ้นไงวะเนี่ยมืดตึ๊บเลยครับคุณผู้ชมมองเห็นไหมครับ ดูมันทำครับก็ดูผมทำกับสตีฟด้วยครับ <laughs> ต่างคนต่างหาวิธีขึ้นนะฮะตอนนี้ โอ้มืดมืดมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายทิ้งเพื่อนแบบนี้เลยแหละ โอเคเห็นทางขึ้นแล้ว หรือเปล่าวะ เปล่าฟะ เดี๋ยวผมพยายามขึ้นอยู่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าทางขึ้นอยู่ไหน โอ้โห ขึ้นอย่างนี้แล้วกัน โอ้สตีฟยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยโทษทีพวก <laughs> เราต้องรีบขึ้นนะจ๊ะ โอ้โห อัน อันนี้มันขึ้นหรือมันลงวะเนี่ยทำไมมันกว่าจะถึงด้านบนเอาบล็อกแหลกเฉย ไหนดูสิข้างบนมีอะไร ไม่รู้ครับขึ้นไปดูสิผมว่าผมอยู่ใต้ภูเขาแน่ๆแล้วคราวนี้มันให้ผมขุดสูงแน่ๆ แต่ไม่เป็นไรครับผมคิดว่าสักวันเราจะเห็นแผ่นดินโอเค ฟ้าสว่าง ไอ้บ้านั่นก็ไปบวกคนเดียวเลยมันไม่กลัวมันแพ้แหละ โอเคมันมาไฮด้วย อืมศัตรูมีการเป็นมิตรด้วยแหละ มันอยู่ไส เข็มทิศเรามีไหมก็มีนี่นะ ทางนี้ครับ เฮ้ยพวกสตีฟ <laughs> ค่อยขึ้นมาแล้วกันนะอืมต่างคนต่างขึ้นสตีฟเอ้ย โอเคมันอยู่ไหน Where is he อื้อหือซุปเห็ด โอเคครับซุปเห็ดมันเป็นยาสเต็งให้เราได้นะฮะถ้าเกิดมีก็ไม่ได้เสียหายก็เป็นอะไรที่ดีมาก นะ ดูสิ อืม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 ไม่เสี่ยงครับไม่เสี่ยง อึ๊บอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่เสี่ยงล่ะ แล้วไอ้นั่นปีนอยู่ไหน เอาฆ่าแล้วโอเคจบ <laughs> เอาเดี๋ยว ไอ้นี่ได้ไปยืนตรงกลางเฉยเลย หืม โอเค จี จี สีเราชนะนะฮะ โอ้กูดเกมครับผมกูดเกมกูดเกม <laughs> ไอ้บ้านั้นก็แอบแต่อย่างเดียวโอ้ยสวัสดีพวกสตีฟอืม โอเคครับนะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะอ่ะก็ได้ข้อคิดมาเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือดีกับเขาเขาดีตอบนะฮะนะครับก็ถ้าเป็นเราต้องรู้จักเป็นผู้ให้ด้วยนะฮะไม่ใช่เป็นผู้รับแต่อย่างเดียวนะครับนะโอเคครับผมนะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ